แฮ่แฮ่แฮ่ล้างถังอยู่ พุ่นน่ะมีแต่ขี้ดินผู้ใดมาเล่นไว้นี่ ฮึ ฮึ เอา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  เอาเอา พูดอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมิ่ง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 เอ้ยเอ้ยหยุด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 
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลนะครับผม กินน้ำก่อนครับพ่อ จังไปเรียนเหรียญต่อครับโอ้ยเนาะ กินน้ำนะครับผมสไตล์มิ่งครับ กินน้ำก่อน จังไปป่วน เอากิน ไปอิ่มแล้วเดี๋ยวนี้ ไปต่อแล้ว เอาผู้ใดมาปล่อยหยังวันนี้อีกโอ้กล่องมาเริ่มเพิ่มเลยครับแม่ ไปแล้วเอาเฮ้ย ได้มองเลยขี้ต้มแล้ววันนี้เอา เป็นบวกแท้ๆวันนี้ งานนี่เอา เอาแล้วเอาแล้ว ถอยห่างได้ไหมแม่ถอยห่างเอา ถอยถอยถอยมันเป็นบวกลูกอย่าไปขุดมันเป็นบวกมันเป็นบวก อย่าไปขุดมันเป็นบวกอุ้ยถอย ถอย ถอยไปอย่าไปเรียนดอกเป็นบวก เอาเอาพูดน่ะพูดน่ะเพื่อนขาลังพูดน่ะพูดน่ะ หมุนมาอีก โอ้ ปะ อี พูดน่ะ อี เนาะ ขาลังเพิ่นบ่ธรรมดาโอ้กล่อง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 เออ ถอยถอย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาต่อแล้วเอาต่อแล้วอุ้ยอุ้ย เป็นบวกแท้ๆไปทั้งพุ่นแม่เอออุ้ย โอ้ อีดื้อแฮง ขาเพิ่นนี่ดีดปั๊บปั๊บ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสกัดสกัดดาวลุงรถใส่ลัดไว้ลัดไว้ ลัดไว้ เอาเอา แฮ่แฮ่แฮ่ล้างถังอยู่ พุ่นน่ะมีแต่ขี้ดินผู้ใดมาเล่นไว้นี่ฮึ ฮึ ผู้ใดมาเล่นไว้เอาขึ้นยืนแล้ว เอายืน ยืน ถูเอา เอ๊บ เนาะ คักขนาด ช้างมิ่งเมา ดูเอา อึบ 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 พุ้นน่ะ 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 ระวัง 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 เฮ้ย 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 งัดทางงัดอย่างเดียว เอ้า ดูสีหน้าครับ เฮ้ย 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 งัด งัด เอ้า พุ้นน่ะ เนาะ พุ้นน่ะ ยืนโชว์อีก ระวังดีด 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 มิ่ง ระวัง โอ้โห ปาด เดี๋ยวไว้ใส่น้ำ เอาแล้ว เอาแล้ว น้ำแห้งไหลสายอยู่ เต็มง่ายบ่น้อนี่ อื้อ อื้อ เอา เอ้ย ดูครับ คือแข้ง คือแข้ง แม่ พุ้นน่ะ โอ้โห เอื้อ คึกมากครับ พุ้นน่ะ โอ้โห ดูอาการ ดูอาการ ขึ้นชูแล้ว งุ้ม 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 เออ เออ เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว ตูดช้างแล้ว โอ้ ต้องปิดลาย ปิดลาย โอ้ยเนาะ เอา โอ้ ดูครับ เอ้ย พังแท้ๆ ถังนี่ ใส่น้ำได้กว่าจะเก็บปะ เอ้ย เก็บไหม เก็บไหม ปะ สูงนะพี่ นะพี่ เอา เอา เอาโลด เอา ขึ้นไป ปีน โอ้ยเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยต้องเอาไปใส่น้ำแล้วครับผม ล้างไว้ ตากไว้ ให้ดินแห้ง โอ้ยเนาะ เบิ่ง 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 บ่แห้งง่ายดอก นอนคนหน่อยมาเล่นอยู่นี่ เอา งัดเข้าไป งัดเข้าไป เออ ลงวุ้น เออ เอา นั่งถู นั่งเสียดสี เอา โอ้โห เอา งัด เอา ไปแล้วพุ้นนะ ไปแล้ว งัดไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย ผมสิงุ้มเก็บไว้ไหมพ่อ มันคืองุ้มบ่ได้เทียพ่อ หมุน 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 ไปเรื่อยๆครับ ตามไป ตามไป ไปแล้ว ทางไหนอีก เอา เอา ลัด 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 เฮ้ย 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 เอา เอา ไปแล้ว ไปแล้ว ไก่ระวัง ไก่ ไก่ ไก่ระวัง เอาแล้วครับ ไก่ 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 โอ้ย เล่นเบิดขี้ตมมื้อนี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ คึกแฮง แหม มันสิแตก โอ้ยเนาะ คึกมากครับแม่ พุ้นน่ะ เอา เอา มันสิแตก มันสิแตก ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย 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 โอ้โห เจอหยังบ่ได้เลยครับ วินาทีนี้กำลังคึกเลย เอา พุ้นน่ะ แหม อี เอา พุ้นน่ะ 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 เอา เอา เล่นเบิด หมุนเบิดขี้ตมมื้อนี้ พุ้นน่ะ เอา เป็นบวกแท้ๆ ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว แม่ ไปอีกแล้ว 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 สกัดลัด ดาวรุ่ง ดาวรุ่ง ดาวรุ่งสกัด เอา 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 พุ้นน่ะ แหม ถอย อี ไปตำตึงหัว พัง ถอย เออ ปะ ปะ เออ ไป อุ้ยเนาะ พุ้นน่ะ ปะ อี ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ทำอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ มุ่งหน้าไปไหนครับ ดู ดู แม่ เบิ้ง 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 เอา ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับสไครบ์นะครับผม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ